มาดูการแข่งขันกบ 50 เมตรกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มจากรุ่นอายุ 10 ปีนะคะ ซึ่งสถิติของรุ่นอายุนี้ก็อยู่ที่ 37 38 แล้วก็ 39 มาดูผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนกันค่ะ
50 เมตร กลุ่ม 4 ชายรอบชิงชนะเลิศ ลู่ที่ 1 นะครับ กิตินันโชติทยางกูลจากสตรีวิทยา 2 ลู่ที่ 2 รดิตวิจิตรปัญญารักษ์จากอนุบาลนครปฐม ลู่ที่ 3 ตินภพวงพระหัตถ์จากชมรมว่ายน้ำเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ลู่ที่ 4 ฉัตรตะวันเกษมสุขจากภูเก็ตคันทรีโฮม ลู่ที่ 5 สุรสิทธิ์ทองแดงจากภูเก็ตคันทรีโฮม ลู่ที่ 6 ภูดิตศรีทองกุลจาก P&P Swimming ลู่ที่ 7 ณัสกลอมรทัศนกุลจากชมรมว่ายน้ำอบจระยอง และนักกีฬาในลู่ที่ 8 สิทธิ์แสงสุขจาก Vision Swimming Academy
แหมเราจะสังเกตเห็นนักกีฬาไซส์ รูปร่างค่อนข้างต่างกันมากนะคะ
ใช่ค่ะบางคนก็ตัวเล็ก
ในลู่ที่ 4 ลู่ที่ 3 แล้วก็ลู่ที่ 8 นั้น รูปร่างค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ 50 เมตรกบนะคะสำหรับรุ่นเล็กที่สุดก็คือ 10 ถึง 11 ปีค่ะ จังหวะการออกของลู่ที่ 5 นั้นออกตัวได้ดีกว่าด้วยนะคะ ลู่ที่ 3 นะคะออกนำมาด้วยสโตรกการว่ายนี่หนักแต่ว่าดูลู่ 4 สิคะ
ดึงน้ำได้ไหลมากเลยนะคะ
สโตรกเขาเร็วมากๆด้วยนะคะ แต่ที่จะประมาทไม่ได้คือลู่ที่ 8 นะคะก็มาแรงทีเดียวค่ะ ในลู่ที่ 3 นะคะ ยังรักษาระยะได้หรือไม่นะคะ โอ้โหเห็นอย่างนี้นำแล้วก็ดูจังหวะการแตะขอบสระนะคะ เรียบร้อยนะเป็นลู่ที่ 4 นะคะก็เป็นฉัตรตะวันเกษมสุข 37.39 ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยลู่ที่ 3 นะคะตินภพค่ะ 38.97 จังหวะออกตัวค่ะ จังหวะการดึงน้ำแล้วก็ไหลนี่จังหวะสุดท้ายแตะเต็มสโตรกพอดีเลยนะคะ ในลู่ที่ 4 นะคะ ที่คว้าเหรียญทองไปครองฉัตรตะวัน
รายการที่ 1 4 6 50 เมตรหญิงกลุ่ม 4 รอบชิงชนะเลิศ
ค่ะ
ลู่ที่ 1 วีรนุชประจักษ์พานิชจากสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ลู่ที่ 2 อันอมรแซ่อึ้งจากไทเกอร์สวิมมิ่งคลับ ลู่ที่ 3 รัตนาวตรีใจยาวจากเพชรวุฒิวิทยา ลู่ที่ 4 กมลชนกขวัญเมืองจากศูนย์กีฬาประชานิเวศ ลู่ที่ 5 ถาวรีรันเวศจากวิชั่นสวิมมิ่งอะคาเดมี่ ลู่ที่ 6 นฤพรแป้น จากชนนาที ลู่ที่ 7 นุสนีจันแดงจากชมรมว่ายน้ำมหาชัย และลู่ที่ 8 พัทยาพุทธิตนจากอัสสัมชัญธนบุรี
กบ 50 เมตรหญิงนะคะมาดูใน รุ่น 10 ถึง 11 ปีนะคะ พอ take your mark เด็กก็จะจับที่แท่นสตาร์ทแล้วออกตัวค่ะ จังหวะการออกตัวถ้ามีการขยับตัวก่อนนะคะก็ถือว่าฟาวล์ทันทีค่ะ
ลู่ที่ 5 จังหวะดีมากเลยนะคะ จังหวะเป็นการว่าย 50 เมตร พุ่งและไหลมากเลยค่ะ
ถ้าเทียบลูกที่4กับลูกที่5จังหวะลูกที่5 2ครั้งลูกที่4 1ครั้งนะคะ
ค่ะ แสดงว่าลู่ที่
ถ้า
4 ถือว่าดึงน้ำได้ดีมากเลยนะคะเมื่อเทียบกับจังหวะ
แข็งแรงมากนะคะลูกที่4
ใช่ค่ะ
โอ้โห วัดกันระหว่างสโตรกเร็วกับสโตรกยืดช้าโอ้โหดูแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นจังหวะเข้าเส้นแล้วค่ะที่ต้องวัดกัน
ใช่ค่ะ โอ้โห 37.91 ในลู่ที่4นะคะกมลชนกขวัญเมืองว่ายเนิบๆมาตลอดนะคะแล้วก็แตะขอบสระคว้าเหรียญทองแชมป์กีฬา7 สีเจ้าสระไปครองค่ะ นี่นะคะเราวัดกันกับสโตรก คนที่อยู่ทางด้านซ้าย
ใช่ค่ะ
น้องนี่สโตรกเร็วมากนะคะถ้าเทียบกันแล้วกับน้องที่คว้าเหรียญทองนั้นดูเหมือนว่ายเนิบๆแต่เป็นสโตรกที่หนักแล้วก็แข็งแรงมากนะคะ
เร็วมาก ใช่ค่ะ เป็นการดึงน้ำที่ถือว่าเต็มแขน แล้วก็เต็มสโตรกมากค่ะ แล้วก็จังหวะเข้าเส้นถือว่ารุนแรงมาก ถือว่าแน่นอนในการเข้าเส้นมากค่ะ
มาดูฝ่ายชายกันบ้างนะคะอายุ 12 ปี
ลู่ที่ 1 อดิตธรรมพานิชสกุลจากอัสสัมชัญธนบุรี ลู่ที่ 2 ทวีศักดิ์สุรวงศ์ธีรกุลจากสบมท ลู่ที่ 3 เกรียงศักดิ์คงสงจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ลู่ที่ 4 โพริตโยเฮืองจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ลู่ที่ 5 พีรพัฒน์ข้องการพาณิชย์จากสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ลู่ที่ 6 มนภัทรอดุลราชจากประภัสสรวิทยา ลู่ที่ 7 ประพังกรสิงห์กฤษจากสาธิตเกษตรกำแพงแสนและลู่ที่ 8 ธนดลแก้วผู่วัดจากสหบำรุงวิทยา
เอาละค่ะมาดูกบ 50 เมตรนะคะ ภูริศโยเฮืองนี่เป็นเจ้าของสถิติเมื่อช่วงเช้าค่ะทำเอาไว้ก็คือ 34.38 วินาทีนะคะมาดูว่าจะรักษาสถิติแล้วก็คว้าเหรียญทองได้หรือไม่นะคะ 50 เมตรเท่านั้นนะคะกบสำหรับรุ่นอายุนะคะ 12 ปีของฝ่ายชายค่ะ
ตรงนี้จะเป็นกบสโตรกเร็วกันหมดเลยนะคะทุกคน
ลู่สี่นี่ หัวแทบจะไม่จมน้ำเลยนะคะว่ายเร็วมากสโตรกค่อนข้างเร็วค่ะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยสโตรกเร็วที่สุดเลยนะคะในบรรดาลู่3 4 และ 5 ค่ะ สปีดนี่เร็วมากๆมาดูนะคะว่าจังหวะแตะขอบสระนั้นจะยังคงรักษาสปีดของเขาได้หรือไม่นะคะจังหวะสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็เป็นนะคะพริทัศน์นะคะ เร็วมาตลอดแล้วก็คว้าเหรียญทองจังหวะสโตรกเร็วมาก 33.96 ค่ะแล้วก็เป็นเกรียงศักดิ์คงส่งนั่นก็อันดับที่2เหรียญเงิน 34.16 อันดับที่3เป็นพีรพัฒน์นะคะ 33.32
ดูจังหวะจากในภาพนะคะ ถือว่าเขาอยู่ผิวน้ำตลอดเวลา แล้วก็จังหวะดีมากเลยค่ะ
โอ้แว่นตารุ่นใหม่นี่ดูอวกาศมากนะคะ อุ้มใส่แบบนี้ไหมคะ
จะเป็นเหมือนยอดมนุษย์ค่ะ อุ้มใส่ไม่ได้จริงๆค่ะ
เต็มหน้าใช่ไหมคะ
เต็มหน้าไปหน่อย <chuckles>